สอนแถวนี้บ่ เออเดี๋ยวเขาสิลงสอน พอดีแอดอยากสอนนะคะเอาสวิงมาเพื่อมันมีห่วงเนาะ พูดยายผ้านั่งอยู่พูด
แนมเห็นดิน
เห็นอยู่บ่ห่วง
อ่ะมันบอดอยู่นี่
เออเดี๋ยวเขาสิลงสอนมุมนี้ ยาพา
น้ำน้ำมันเลิกคนใดเดี๋ยวมันแนมเห็นดิน
เออสิลองสอนเบิงเพื่อได้หัวกบ นอนอุดอู้อยู่บ้านมัน บ่สดชื่นเนาะค่ะพามาเบิ่งนา อ๋ออันนี้เพิ่นขุดตัวนี้อยู่แจนี่ แจติดหน้าสาว โอ้อันนี้ก็เลิกแท้ ขุดเพื่อเก็บน้ำนะคะนี่เก็บน้ำทำการเกษตรนะคะมันแรงนะคะ มันอยู่ไกลห่วยเนาะห่วยอยู่พูดไกลๆพูด ห่วยลึกอยู่ไกลๆนู่นค่ะ เพราะฉะนั้นต้องได้ขุดแบบนี้ ฟังนี่ขุดหลายปีแล้วเนาะนี่เนาะฟังนี่เนาะ มันบ่ลึกปานใด อันนี้เพิ่งขุดไปนะคะ ตัวนี้เลิก คักอยู่บ่เบะ คักละบาดนี้ได้น้ำละบาดนี้ได้หมองเก็บน้ำ เออเอาป่ามาปล่อย เดี๋ยวขอไปเอาสวิงกันเด้อ อยู่รถปุ่น
ของคือบ่ลงไปสัน เออตั้งไว้หัน
ตัวนี้น้อยอยู่เด้
ฮะ
ตัวน้อยอยู่ มีอยู่หวกนะแต่ตัวน้อย
บ่
มันจะรอดเบิดอ่ะ
มันตัวหน่อยแล้วก็บ่เอาตัว
หวกกบ
อืม
เด็กมันเห็นเป็นหมูมันอยู่ โอ้สวิงขาด
ฮะ
สวิงขาดยายเอ้ย เดี๋ยวแมงดาบอก โอ้ยสวิงขาด
ขาดก็เอาไว้คัด บ่ได้จูนมัน
เอาของมาอยู่
ตัวหน่อยแล้วก็บ่เอามันแหล้วเนาะ มันนั่นจังหน่อยสื่อผาแยงมาครึ่งไว้
ฮะเดเอาอยู่ว่าซ้ำนี่
มันก็บอก เออ ใส่ได้ก็เอาเลยเลย
โอ้ตัวน้อยค่ะ ตัวยังน้อยอยู่ ตัวน้อยตัวน้อย ตัวน้อยครับ เป็นมูเป็นมูอยู่แต่ตัวน้อย
อืม มันตัวใหญ่สักก่อนยังมาสอน
เออ นี่อยู่แต่ตัวน้อย
เลี้ยงไว้ในหนองนี่แหละ
เลี้ยงไว้ก่อน คุณน่ะเดี๋ยวให้เบิ่งก่อน
อืม
เบะ
อืม
นี่เด็กหัว ใครเห็นอยู่บ่ เห็นอยู่บ่ เห็นอยู่บ่ นี่เด้
อืมมันยังหน่อยอยู่
ยัง ยังน้อยอยู่เนาะ
เออ มันยังหน่อยอยู่อันนี้นะ
เอาลงไว้
ปล่อยสักก่อนให้มันเลี้ยงไว้สักก่อน
ตัวน้อยโพด หอยกับบ่มีเนาะ
บ่มีแล้วเนาะ
โอ้บ่หอยตัวอึด
บ่ได้มาปล่อย นี่แต่เขาเจ้ามาปล่อยไว้นี่ ที่บอกเขาเอามาปล่อยไว้อยู่อันอยาก
แมงดา
ไม่ได้ไงบ่
บ่ตัวน้อย เอาไว้มันใหญ่ก่อน
อืมแม่มันเขาเอาไปกินหมดแล้วบ่
ฮะ
แม่มัน เขาเอาไปกินหมดแล้ว
โอ้ยน้ำห้อนเลยเด้นี่
อืม
ปล่อยออกก่อนเนาะ
ปล่อยปล่อยเข้ากระเทือน
มันตัวน้อยโพด ปล่อยออก นี่มันใหญ่ก็จะมาสอน นี่หอดอันแมงกินูนออกน้ำ พอดีถ้าน้ำแห้งนี่สิใหญ่พอดี น้ำแห้งนี่ใหญ่พอดี
โอ้ยมันก็บ่แห้งแล้วเนาะฝนตกมานี่แห้งสิหลายกว่านี้แหละ
แม่นเหรอ
เขาระบบไฟต่ำใช่น้ำมัน
เฮ็ด เฮ็ดยังนี่
ไอ้
เดเฮ็ดยังนี่
โอ้ยเฮ็ดพี่เบื่อ
เฮ็ดพี่เบื่อ ขึ้นก่อนมานี่ ตัวน้อยโพดพิดคาดพิดคาด ก็ได้มันสิตัวใหญ่ขึ้นมาสาวไปส่อน บ่ได้ ตัวน้อยโพด ไปเบิ่งใส่ต่อป่ะนี่มาสื่นส้มหน้าน่ะ
เบิ่งคนนี้แล้ว ต่ออีหยังหน้าเห บ่มีหนัง
หวกยังตัวน้อยอยู่เด้อพี่น้องเด้อแอดก็เลยสิทธิ์ถิ่มซะมันมีอยู่ ยังตัวนี้น้อยอยู่
มันก็ซับซับบัดจูดไฟมันก็แป้นเลยมัน
ต้องจุดไฟบ่ ก็ไว้อ้อยไฟเหรอยามมานะ
หกอย่างอยู่
ฝนก็บ่ตกลงมาเนาะถ้าตกลงมาเนี่ยฮ้อนๆแบบนี้โอ้เห็ดออก อยากกินเห็ดยูคานี่นะ
อืม ตอนนี้ก็ต้องไม่ดำแล้วเอาไว้ถ้าดำ
เพิ่นบ่ไถนาหุดเนาะ
มันเพิ่งจะขายไปปลูกมันเขาก็แล้ว
อืมมันเขาเจ้างามๆแนมไปเขียว
ถ้าเจ้าเฮ็ดมัน ดำแล้วก็บ่ได้ดำแล้วก็ดำทัน
สบายตามากเลยค่ะตอนนี้ ห้าโมงเย็นนะคะนี่ แต่แดดยังหลายอยู่
ขายมาปีละห้าเท่าปีละแสนเท่ากับปลูกมันมันเป็นราคาว่าซั่น ผู้ใดก็ไถแม่จุกแล้วก็ไถปลูกมันเบิดละหน้าเพิ่น
อืม
เฮ็ดเกษตร
เขาเจ้ามาอยู่หน้ากัน ไฟมันเข้าถึงหมดแล้วนะคะตอนนี้ตามไรนานี่
อืม
เขาก็มานอนนากันเนี่ยค่ะเถียงนา
ที่เจียงเราก็อยู่เทิงบ่ทำบัว แล้วก็ลงมายกน้องสานี่
ก่อนกลับบ้านเดี๋ยว ให้เวลายาพาเคี้ยวหมากก่อนนะคะ มาแป๊บเดียวก็เอามานำได้ขมากก่อน
เที่ยวหมากก็บ่แซ่บดอก
เป็นจังไดปากเป็นจังได
ปาก อีหยังก็ขม
ขมบ่แต่มีรสชาติอยู่เนาะ
แกงหรือกบก็ยังขม
อืม นึกว่าบ่รู้รสชาตินั่นย่านเสี่ยงเป็นโควิดอ่ะนะฮะ
อืม
แต่รู้รสชาติอยู่เนาะแต่อยากขมเนาะ
อืม
เคี้ยวหมากเสร็จก็กลับบ้านแล้วค่ะ บรรยากาศดีดี สมัยแต่น้อยๆมานอนนาเลิกเรียนมาก็มานอนนา ยามมื้อเช้าก็ได้ปิ้งกบปิ้ปิ้งเขียดเนาะ ถ้ารู้หน่อยก็ได้ปลาทูนะคะ ปลาทูตัวหนึ่งนี่กินสามคน จะมีพี่สุสาครพี่ชัยพล เพิ่นก็สิได้หัวกับหางเนาะแอดแมมเป็นน้องสาวหลาก็สิได้กินตรงกลาง ฮ่า <laughs> อัน อัน อายสุสาครยังเว้าอยู่ โตน่ะได้กินแต่ตรงกลางมันเบิดว่า ไปกลับบ้านบัดนี้
อืม
น้ำพุ่นละให้มันเป็นตัวใหญ่พุ่นละบัดนี้ อีกสองอาทิตย์ก็สิใหญ่แล้วหวกนี่ หลายอยู่เมื่อกี้นี่
หัวแก้วบ่หัวกบอีกละ
หวกกบแต่ตัวน้อย
เออ
แต่ยังน้อยอยู่
อืม
ถ้าฝนบ่ตกลงมานี่ก็ สิได้สอน
เห็ดมองเลิกมองตื้นโยนมันตามระยะอยู่
อืม เออ
เอาปลาหัวแข็งมาปล่อย
อืม เดี๋ยวเขาเอาปลามาปล่อยปลากลับบ้านมาเนี่ย
ปลาเค็งปลาหัวแข็งนี่บ่เห็นเขา
พูดแล้วฝนตกลงมาพูดแล้วน้องสาใหม่จะเอาปลามาลงเนาะ
เจ้าเฮ็ดเกษตรโอ้ยเบิ่งในโทรศัพท์อ่ะ
อืม ไปกลับบ้านแล้วค่ะ
เลี้ยงปลาใส่หน้าเขา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์
หัวอาหารมาให้กิน
กดแชร์ กดติดตามให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
น้ำ
สวัสดีค่ะ
น้ำปุ๋ยลงแต่เขาโอ้ยบ่ได้ใส่ปุ๋ยน่ะ เรื่องเกษตรเขาเจ้าเฮ็ดน้ำ